เอาละครับแก้ประเด็นวันนี้มาอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีการเตรียมความพร้อมในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาการขับเคลื่อนมรดกโลกนะครับกับท่านบันดาลสถิราชวานครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
ครับ
ะ
รับ
ต้อนรับสู่แหลงข่าวชาวใต้นะครับ
ครับผม
ค่ะ
เมื่อวานวันแรกนะครับในการรับสมัครรับเลือกนะครับรับสมัครเลือกสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเป็นไงบ้างครับบรรยากาศเมื่อวานครับท่านรอง
ครับ
ค่ะ
ครับสุราษฎร์
ก็ ลึกๆแล้วเนี่ย คนสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีความสนใจในการเมืองพอสมควรนะฮะ
ครับ
ก็เป็นข้อมูลที่ยังไม่เปิดเผยนะฮะ ก็ขณะนี้มีผู้ที่สมัครเนี่ยหลายสิบท่านนะฮะเอาเป็นว่าสามสิบ
อืม
กว่าท่านขึ้นไปนะครับ
ขึ้นไป
สามสิบบวกแล้วนะคะ
สามสิบบวกครับ
อันนี้ทั้งทั้ง
เออ
สามสิบ บวก
ทั้งสิบเก้าอำเภอของสุราษฎร์
ครับผมในเบื้องต้นนะฮะ
ค่ะ
ก่อนอื่นก็อยากจะขออนุญาตนำเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า หลังจากที่มีพระราชกฤษฎีกา ให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภานะฮะ สวนะครับ
ครับ
ซึ่งได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ สิบสาม เนี่ยก็พฤษภาคมก็มีการ ประกาศนะครับจากคณะกรรมการการเลือกตั้งออกมานะครับ ได้กำหนดให้มีการเปิดรับสมัครนะฮะให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกเจ็ด นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งผู้ที่สมัครฮะขั้นต้นต้องมีคุณสมบัติ สาม ประการนะฮะเบื้อง
ครับ
ค่ะ
ต้นเลยนะฮะ สัญชาติไทยโดยกำเนิด
อืม
นะอายุ สี่สิบ ปีขึ้น
ค่ะ
นับแต่วันที่สมัครเลยนะฮะ
อืม
แล้วก็ ยี่สิบ กลุ่มเนี่ย ใน ยี่สิบ กลุ่มท่านต้องมีความเชี่ยวชาญชำนาญงานในอาชีพนี้สิบ ปีขึ้นไป
ค่ะ
นะครับนี่คือคุณสมบัติเบื้องต้น ที่จะพิจารณานะครับแล้วที่สำคัญนะฮะ
ครับ
หนึ่งครอบครัวสมัครได้คนเดียวนะ
อืม
อืม
ครับในการเลือกตั้งสวครั้งนี้นะก็เป็นการป้องกันในเรื่องของการซื้อในการครอบงำในการชักจูงในเรื่องของประชาธิปไตยนะฮะหลักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะปูพื้นนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
สวเนี่ย
ครับ
ชุดที่คสช.แต่งตั้งเนี่ยเป็นชุดที่สิบสอง
ค่ะ
ชุดที่เราจะเลือกใหม่เป็นชุดที่สิบสาม
ชุดที่สิบสาม
นะครับ
ครับ
เดิมนี่จะมีอยู่สองร้อยห้าสิบท่าน
ค่ะ
สวนะฮะชุดที่สิบสองที่คสช.แต่งตั้งนะครับ แล้วชุดนี้นะฮะที่เราจะเลือกตั้งกันเนี่ย ท่านต้องสมัครก่อนนะถึงจะไปเป็นสวต้องสมัคร
อืม
สมัครเพื่อจะทั้งได้เลือกทั้งถูกรับเลือก
ครับผม
ค่ะ
ก็ในในชุดนี้ก็จะมีอยู่สองร้อยท่าน
สองร้อยท่าน
ที่ สองร้อยท่านแตกต่างจากที่เดิมนะครับ
จากยี่สิบกลุ่มอาชีพถูกไหม
อา
ใช่
ครับ
ค่ะ
ครับจากยี่สิบกลุ่มอาชีพเดิมนะครับแล้วก็สวในครั้งนี้นะฮะ ก็จะไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้
อืม
ครับ
อืม
ก็หลักๆนะฮะก็คงจะเป็นเรื่องของ การแก้ไขรัฐธรรมนูญพิจารณากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ และก็ให้ความเห็นชอบในคณะกรรมการที่เป็นองค์กรอิสระต่างๆของ
ค่ะ
ครับ
ประเทศไทย
อ่า
นะครับนี่หน้าที่นะ
ค่ะ อันนี้คือท่านรองก็สรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายเลยว่าอะไรที่แตกต่างไปจากเดิม
อืม ครับ
ปกติเราจะคุ้นว่าเราไปเลือกตั้งสว แต่ว่าในรอบนี้แตกต่างไปแล้วคือ
ครับ เราต้องสมัคร
เราต้องสมัครถึงจะเลือกได้หรือถ้าเราอยากจะเป็นสวเราก็ต้องสมัครเช่นเดียวกัน
ครับ เช่นเดียวกันอายุสี่สิบ
ครับ
อืม
ขึ้นไป
อืม
ค่ะ
สี่สิบปีขึ้นไป
มีคุณสมบัติหลักๆสามข้อเหมือนที่ท่านได้บอกไว้นะครับ
ครับ แต่ที่สำคัญนะฮะ
อืม
ท่านสมัครเนี่ยต้องไปที่ ที่ทำการอำเภอที่นะครับ
อำเภอ
เตรียมแค่เงิน สองพันห้าร้อย
ครับ
และก็บัตรประชาชนไปเท่านั้นเอง
ค่ะ
อืม
แต่อาจจะต้องมีการตรวจสอบนะฮะคุณสมบัติมากมายพอสมควรเนื่องจากว่า
อืม
ลักษณะต้องห้ามของอที่จะสมัครมีเยอะมากนะครับ
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ ข้อเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ครับ
อืม
แต่ทุกท่านนะครับถ้าได้เป็นสวแล้วเนี่ย ก็นำเรียนพี่น้องประชาชนฮะเงินเดือนก็ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันกว่าบาท
โอ
อื้ ม
สิทธิประโยชน์อีกก็พอสมควรนะฮะ
ครับ
พอสมควรนะ
ค่ะ
ครับ
พอสมควร
แล้วก็ไปสมัครกันได้นะครับเพื่อจะรับเลือกทีนี้ไทม์ไลน์ท่านมีไทม์ไลน์ไหมครับว่าหลังจากนี้เราเราจะต้องเลือกระดับอำเภอยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ ในห้วงประกาศเนี่ยเราประกาศ สิบสาม พฤษภาคมนะฮะ
ครับ
แล้วก็จะมีการ เลือกนะครับระดับสวระดับอำเภอวันที่ เก้า มิถุนายน แล้วหลังจากนั้นมาอีกหนึ่งอาทิตย์ก็จะเป็นระดับจังหวัดวันที่ สิบหกมิถุนายน
ครับ คือระดับอำเภอเนี่ยยี่สิบกลุ่มอาชีพเอาอาชีพละคนถูกไหมครับจะสมัครกี่คนก็แล้วแต่
ครับก็คืออย่างนี้ครับในในการเลือกเนี่ยผมว่ามันอาจจะสับสนนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
คือทุกคนเนี่ยพอ เข้าไปสมัครแล้วเนี่ย ใน การเลือกเนี่ยจะมีเลือกสองขั้นตอน
ค่ะ
นะฮะ
อืม
หนึ่งเลือกในกลุ่มเองก่อน
ครับ
หลังจากนั้นมาถึงจะมาเลือกคละกลุ่ม
อืม
อันนี้ในในระดับอำเภอใช่ไหมครับ
ก็คือ คือระดับอำเภอระดับจังหวัดระดับประเทศต้องมีการเลือกสองครั้ง
อ๋
อืม
มีสองรอบครับมีสองรอบ
อ
เลือกในกลุ่มเดียวกันก่อน
เรื่องกลุ่มเดียว
เลือกในกลุ่มเดียวกันก่อนสมมติว่าผมไม่สมมตินะฮะผมว่าระดับอำเภอก็แล้วกัน
เอา
ในระดับอำเภอนะสมมติผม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 เป็นสวอ่านะฮะ
เอา อ่าครับ ครับ
อืม
อ่าก็ เลือกเลยครับรอบแรก เลือกตัวเองได้
ครับ
อืม
กับเลือก อีกคนหนึ่งได้
อืม
แสดงว่าผมมีเลือกได้สองครั้ง
ครับ
ค่ะ
สองสองสองเสียงอ่ะสองสิทธิ์สองสิทธิ์
อ่าอ่าสองเสียง
ค่ะ
สองสิทธิ์นะครับสองสิทธิ์นะครับ ก็เลือกกันมาในกลุ่ม แล้วหลังจากนั้นมา เอามาห้าคน เราเราเลือกเราเลือกนะเราเลือก
ครับ
เราเลือกสมมติว่าผมกาไปแล้ว
อ่าครับ
ครับคัดกันมาเอาคะแนนสูงสุดมาห้าคน
อืม
มาเข้ากลุ่มไปก่อน
ค่ะ
อ่า
หลังจากนั้นมาเอาในกลุ่มทั้งหมดเนี่ยมาแบ่งคละแบ่งไปอีกสี่กลุ่ม แล้วมาเลือกรอบสอง
ครับ
นี่ระดับอำเภอยังเลือกรอบสองนะ
อืม
อืม
สองรอบ
ค่ะ
ครับรอบสอง
อืม
พอครั้งที่สองเนี่ย ผมก็เลือกอีก
ครับ
เลือกได้หนึ่งคน
อืม
อืม
หนึ่งคนละเรียง
เหลือสิทธิ์เดียวแล้วใช่ไหมคะคราวนี้
ครับรอบสองรอบสองของของอำเภอก็ได้หนึ่งคนนะฮะ
อืม อืม
อืม
เลือกได้หนึ่งคนนั่นเองเลือกตัวเองก็ได้เลือกคนไหนก็ได้
ครับ อืม
แล้วถึงจะมาคัดเรียงลำดับ เอาคะแนน สูงสุดหนึ่งในสาม
อืม
มาก็คือเป็นตัวแทนระดับอำเภอ
อืม
แล้วก็มาเลือกจังหวัดอีกเพราะฉะนั้นจังหวัดกับอำเภอเนี่ยลักษณะเลือกเหมือนกัน
อืม
ทั้งกลุ่มแล้วก็คละกลุ่มนะครับ
อืม
แต่พอระดับประเทศ เลือกเหมือนกันแต่จำนวนตัวเลือกก็จะมากกว่า
มากกว่าเดิม
มากกว่าเดิมครับ
อ่า
อืม
เช่นในระดับเลือกกลุ่มกันเองเนี่ยระดับประเทศเลือกได้สิบคน
ค่ะ
สิบเท่านั้นเองนะ
สิบนั่นเอง
สิบเท่านั้นเองครับของเราเดิมเนี่ย สอง
อ่า
ใช่ไหมฮะพอระดับประเทศคนมันเยอะก็เลือกได้สิบหลังจากนั้นมาพอค่ากลุ่มปั๊บ
ค่ะ
เลือกได้ห้า เลือกได้ห้ากลุ่มนะกลุ่มสลับกลุ่มนะ
ค่ะ
ครับ
เลือกข้ามกลุ่มนะฮะได้ห้า
อืม
ครับ
อืม
นะฮะแล้วก็เอามาเรียงเพราะฉะนั้นปัญหาของ ในเรื่องของความสับสนก็ต้องชี้แจงให้พอสมควรนะฮะ
ค่ะ ค่อยๆทำความเข้าใจกันไปเพราะว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับพวกเรา
ครับ ครับ
อ่า
จริง
ก็เลยแต่ว่าคนที่สมัครเนี่ยก็ต้องอย่างน้อยถ้าติดเข้าไปก็
ครับ
ๆอืม
ต้องทำความเข้าใจตัวเองด้วย
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ว่า
เอาแล้วครับ
ทุกรอบเลือกสองครั้ง
ครับ ครับ
อืม
เลือกตัวเองกับเลือกกลุ่ม
อืม
อ่าอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะนำเรียนครับ
ครับผม
ค่ะคราวนี้นะคะได้รู้ถึงวิธีปฏิบัติกันไปบ้างแล้วนะคะในเรื่องของข้อบังคับกฎหมายสำคัญแล้วก็บทลงโทษเนี่ยยังมีเหมือนเดิมไหมคะท่านรอง
ก็ยังมีครับยังมีครับขณะนี้เนี่ย เนื่องจากว่า ลักษณะต้องห้ามเนี่ยมีถึงยี่สิบหกข้อ
โอ
เยอะมากครับ
้
อืม
เพราะฉะนั้น วันสองวันที่ผ่านมา ก็ท่านจะเห็นได้ข่าวว่ามีข่าวนะว่าระบบนี่มันยังล่มอยู่ในการตรวจสอบนะฮะ
อืม
ค่ะ
ในผู้ลักษณะต่างๆ
ครับ
การ ผู้รับสมัครต่างๆนี้ต้องตรวจสอบลักษณะต้องห้ามนะครับ แล้วก็ให้มีความชัดเจนนะครับหากผู้กระทำผิดนะครับฝ่าฝืนหรือจงใจ หรือ รู้อยู่แล้วนะฮะว่าไม่มีสิทธิสมัครแต่ยังสมัครนะฮะมี
อืม
อืม
โทษนะฮะมีโทษ
ครับ
จำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปี
ค่ะ
อืม
และปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน และก็เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งยี่สิบปี
อืม
อืม
นะครับส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าการจูงใจให้ผู้อื่นสมัคร หรือการ ถอนการสมัครนะฮะ หรือการจูงใจให้ ผู้สมัครเนี่ย ผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเนี่ยลงคะแนนหรือไม่ลงคะแนนให้แก่ผู้ใดนะครับ หรือมีการจัดเลี้ยงนะครับแนะนำตัวเองด้วยประการต่างๆนะครับ
อืม
อาจจะต้องระวังโทษด้วยนะครับจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี
อืม
แล้วกับปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน หรือทั้งจำและปรับนะฮะแล้วก็ให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์การเลือกตั้งยี่สิบปี
อืม
ครับผม
นะครับก็มีบทลงโทษที่รุนแรงนะครับ
โทษหนักอยู่เหมือนกัน
อ่าครับผม
ครับผม
ค่ะ
อ่ะ
จากการเลือกตั้งนะคะคราวนี้เดี๋ยวขอมาอีกหนึ่งเรื่องค่ะท่านรองในเรื่องของการขับเคลื่อนการยื่นในการขึ้นทะเบียนมรดกโลกของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราตอนนี้ค่ะคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ครับ ก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับท่านเจษฎาจิตรัตน์ ซึ่งได้มีนโยบายนะครับของจังหวัดว่า เราจะทำอย่างไรก็ได้นะครับให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับซึ่ง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานะฮะเราก็ได้เตรียมการพอสมควรนะฮะ สิ่งแรกก็คือเรื่องของ ให้คณะทำงานนะครับฝ่ายวิชาการเนี่ยศึกษาข้อมูลนะครับ
ครับ
ต่างๆนะครับพร้อมทั้งสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนนะฮะ
ค่ะ
ส่วนที่สองก็คือ หัวใจของการทำงานนั่นคือทุนนะฮะ
อืม
เราก็จะมีคณะทำงานในการ หาทุนนะครับตั้งกองทุนขับเคลื่อน
ครับ
การขึ้นมรดกโลกของจังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะครับ ก็จะขอนำเรียนพี่น้องประชาชนว่า เราได้สร้างเหรียญนะครับเหรียญ
ค่ะ
อืม
เป็นที่ระลึกนะครับสำหรับหาทุนมรดกโลกขึ้นมา ด้านหน้าก็เป็นพระบรมธาตุชัยยา
อืม
นะครับด้านหลังก็เป็นเหรียญ
ครับ อ่า
อวโลกิเตศวรนะฮะ
ค่ะ
เหมือนที่โชว์อยู่
รูปทรงใบเสมาครับเป็นรูปที่ทรงมาครับ
อ่า ที่ที่เห็นอยู่ในภาพตอนนี้นะครับท่านรองครับ
ครับผมครับผม
อืม
เหรียญเขาเรียกว่ามรดกโลกร้อยเก้าปีครับสุราษฎร์ธานีฮะ
ครับร้อยเก้าปีครับปีนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีครบร้อยเก้าปีในการพระราชทานเมืองนามเมืองนะครับใน
อ๋อ
ค่ะ
สมัยรัชกาลที่หก
มีมีกี่แบบครับท่านรอง
มีกี่อ่ามีกี่แบบคะท่านรอง
ครับก็เหรียญเนี่ยฮะก็จะมีอยู่สี่แบบนะครับเป็น เหรียญเนื้อโลหะผสมนะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปก็เหรียญละเก้าสิบเก้าบาท
อื
ครับ ครับ
ม
อืม
ไม่แพงนะฮะจับต้องได้
ค่ะ
เหรียญเงินนะครับก็เป็น ให้เช่าบูชานะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็เป็นเงินลงยาเหลืองแดงนะครับ ก็ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็มีชุดทองคำนะครับที่สำหรับ ผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับแล้วก็พอจะช่วยเหลือจังหวัดได้นะครับ
ค่ะ
หนึ่งชุดก็จะประกอบด้วยเก้าเหรียญนะครับ
อืม
เน้นหนักไปเหรียญทองคำหนักหนึ่งบาทนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ชุดละ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็จะมีพระบูชานะพระบูชา ก็จะเป็นพระอวโลกิเตศวรนะครับเต็มองค์ครับ
อืม
เต็มองค์นะครับเก้านิ้วนะครับแล้วก็จะมีห้านิ้วนะครับแล้วก็จะเป็น ปิดทองนะครับก็จะมีอยู่สี่รายการซึ่งขอให้ประชาสัมพันธ์นะฮะให้พี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธานะครับร่วมกันนะครับ
ค่ะ
ทำกุศลนะฮะ
อืม
แล้วก็สร้างเป็นกองทุนให้กับจังหวัดสุราษฎร์ธานีในการ พัฒนาจังหวัดแล้วก็นำจังหวัดไปสู่มรดกโลกอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับ
อืม ก็มีหลายรุ่นหลายแบบกันเลยทีเดียวนะ
บู อ่าบูชาได้ที่ไหนท่านรองครับ
ค่ะ
ก็ขณะนี้เปิดให้ <coughs> จองครับที่สองที่นะครับก็คือที่คลังจังหวัด กับที่ทำการปกครอง
ค่ะ
จังหวัดครับคือที่เสมียนตราจังหวัด
ค่ะ
ส่วนอำเภอต่างๆนะฮะเราก็แจ้งไปที่เสมียนตราอำเภอนะฮะ ก็จะมี เจ้าที่รับจองให้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ค่ะอ่ะ ปิดท้ายค่ะ ให้ท่านรองได้ประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งกิจกรรมของเราค่ะ นั่นก็คือการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาค่ะ
ครับ ในปีนี้นะครับในโอกาสปีมหามงคล สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงเจริญพระชนมพรรษา หกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันสิบเจ็ดนะครับรัฐบาลนะครับ มีกำหนดให้ทุกหน่วยงานนะครับดำเนินการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษานะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับได้ร่วมกับคณะสงฆ์จัดทำโครงการบรรพชาอุปสมบทนะครับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยกำหนดจัดขึ้นนะครับในวันที่สิบสี่กรกฎาคม
ครับ
ถึงวันที่สามสิงหาคมสองพันสิบเจ็ดนะครับ รวมยี่สิบเอ็ดวันนะครับก็จะบวชนะครับแล้วก็จำ
ค่ะ
ปฏิบัติธรรมนะครับอยู่ที่วัดไตรธรรมารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะครับ ให้พี่น้องประชาชนนะครับ สนใจนะครับมาสมัครได้ที่ทำการอำเภอทุกอำเภอทุกแห่งนะฮะในสิบเก้าอำเภอรวมถึงที่ทำการปกครองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับที่ศาลากลาง หลังเก่าชั้นสองนะครับได้นะครับ เป้าหมายเราก็เจ็ดสิบสามรูปเป็นอย่างน้อยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับก็จะมีกำหนดการเบื้องต้นนะฮะวันที่สิบสี่มิถุนายนนะครับผู้เข้าร่วมโครงการก็จะต้องมารายงานตัวนะครับแล้วก็รับฟังคำชี้แจง เก้ากรกฎาคมนะครับลงทะเบียนนะครับแล้วก็รายงานตัวเข้าร่วมโครงการสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามวันนะฮะจะมีการซ้อมขานนาคนะครับกิจกรรมอื่นแล้วก็สิบสามกรกฎาคมก็พิธีปลงผมสิบสี่ก็บรรพชานะครับ แล้วก็สิบห้าก็ทำพิธีตักบาตร สิบห้าถึงสิบสองสิงหาคมก็ศึกษาปฏิบัติธรรมตามโครงการนะครับแล้ววันที่สามสิงหาถึงจะลาสิกขาบทนะครับ
ค่ะ
ก็ในช่วงนี้นะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องประชาชนนะครับมีจิตศรัทธานะเข้าร่วมกับโครงการเราได้นะครับ แล้วก็ตอนเที่ยงนะครับหรือตอนเช้าก็จะมีการตักบาตรนะครับถวายเพลตลอดจนถวายน้ำปานะนะครับที่วัดไตรธรรมารามครับพระรามหลวงครับก็นำเรียนพี่น้องประชาชนครับ
อ่าครับผมนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านบรรดาลสถิตราชวานครับรองผู้ว่าการจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มาข้อมูลดีๆกับพวกเราในรายการแหลงข่าวชาวใต้ครับคุณกับท่านรองครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ